โอ้ รวยหลาย รวยหลาย เพิ่นว่า 2 กิโล ตัดตีแบบรวยหลาย
หลังนี้ครับ มีเสียงบ่ มีเสียงบ่ โอ้ย โดนครับ ไอ้ยะ หนักอึ้งครับ หนักอึ้งครับ พี่น้อง ก็ถืกได้แท้มื้อนี้ ไม่ ปลาไหลครับ เบิ่งเอาครับ ปาดโธ่ ปาดโธ่ คักอีหลีครับ เบิ่งน่ะ ครับพี่น้อง มาฮอดหมายเฮาแล้วครับ หมายปลาไหลครับ ผมใส่ไว้นี่ ผมสิบ่กู้นะครับ เพราะว่าเห็นว่าสิมีพายุมาครับ เห็นทางคนเฒ่าเพิ่นว่าถ้าเกิดพายุมา น้ำใหม่มา ปลาไหลมันสิออกจากฮูมาหากินอยู่ครับ ก็เลยว่าสิใส่ถิ่มไว้เลยครับ หลังใดถืกก็ค่อยปลดเอานะครับ เบิ่งฟองปลาเต็มครับนี่ ปลาดุกหลายๆ ครับแถวนี้เนาะ บ่อนตุ๊บจับตุ๊บจับ มันได้กินฝนครับ ไปเบิ่งนำกันครับ มันสิถืกบ่หลังนี่ อู้ มีเสียงครับ มีเสียงครับ มีโตครับ มีโตครับ ทำงานเหรอครับ ปลาเฮาทำงานเหรอครับ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันครับ โอ้ ถือว่าหนักอึ้งเลยครับ ว่างั้นนี่ น่าจะหลายตัวพอสมควร เบิ่งหลังนี่ครับ มีเสียงบ่ มีเสียงบ่ โอ้ย โดนครับ ไอ้ยะ หนักอึ้งครับ หนักอึ้งครับ พี่น้อง ก็ถืกได้แท้มื้อนี้ นี่เด็ดเฮาครับ นี่เด็ดเฮา ไม่ ปลาไหลครับ เบิ่งเอาครับ ปาดโธ่ ปาดโธ่ คักอีหลีครับ เบิ่งน่ะ มันคักอีหลี หลังต่อมาครับ ใส่ไว้เก้าหลังครับพี่น้อง ใส่ไว้เก้าหลังนะครับ โอ้ ว่าสิบ่เก็บ แต่ว่าบ่ทันได้เทซ้ำครับ บางหันมันถืกหลายตัวครับ โอ้ หนักอึ้ง หนักอึ้ง หลังนี้หมานบ่ เนี่ยเด็ดของเฮาครับ มันหมานเด้อ เบาๆ หลังนี้ว่างเปล่าครับ ใส่ถิ่มอยู่นี่แหละ หมายนี่ใส่ซ้ำหลายรอบนะครับ ใส่ได้ประมาณสัก3รอบแล้วล่ะใส่ทดสอบเนี่ยให้พี่ให้น้องเบิ่งรอบนั้นก็สิเป็นหอยเชอรี่เนาะ รอบนี้สิเป็นปลา กระดีเผาไฟไหมกระดีเผาไฟ โอ้เป็นตาหายแต่ว่างโหโลอยู่ ฝนตกยังมาครับ มันก็พัดหญ้าที่เฮา อันนั้นออกเบิ่งทางนี้ครับ เป็น มีบ่นี่ เดี๋ยวเปิดเบิ่งครับเป็นเบาๆให้เป็นจังได ก็ถือครับ ถ้าแบบจังซี่ล่ะ หลังนี้หนามีครับนี่เพราะว่าหยังเพราะว่าอยู่มุมครับ ตรงมุม ของ คลองครับ มันน่าจะมาร่วมกันอยู่นี่ถ้าเกิดมีปลาไหล เขาบ่ทันน่ะ มีน้ำหนัก โอ้โหดินครับบอกแล้วว่ามันมี โอ้ เดี๋ยวให้เบิ่งครับอุ๊บ นะครับ มันมีครับมันมี2แต้มสวยๆ หลังต่อมาครับ บ่มีติให้หลง ไม่หลงตอนนี้ มองเก่า <laughs> นี่ครับมันอยู่พี่ มันอยู่พี่คุณว่างโคโลอยู่ครับ ถ้าเกิดแถวนี้มีขโมยมันหายไปแล้วครับท่านี้มันดีตรงบ่ค่อยมีขโมยครับ บ่ค่อยลักของกันดอกทั้งนี้นะครับ หลังนี้เป็นไงเงียบหนักบ่ โอ้เงียบ เงียบครับหลังนี้ ดุดหลังต่อมาครับ หมายนี้เพิ่นมาใส่ตะกี้เพิ่นได้เป็นหลายครับพ่อไอ้ใหญ่ยะพ่อใหญ่มะลุงมะเนาะ เป็นเซียนปลาไหลครับผมบ่แม่นเซียนเนาะทดสอบเบิ่งครับ ใส่ขี้เก่าเพิ่นนี่ล่ะแล้วนี่ โอ้ว่างเปล่าเฮ้ยมี โดน มันอีกแล้วครับ อีจูนี่100เดียวพี่น้องซื้อมากับพ่อใหญ่เพิ่นนะครับ100 บาท ง่ามาตรฐานครับง่าเป็นตะเขาดีคือหยังนี่เบิ่งเอาครับ ง่าเพิ่น บ่ชัดนะครับเนาะเอา นี่ ไปครับไปเบิ่งต่อ หลังนี้เป็นจังได มีน้ำหนักบ่ มีบ่เนี่ย โอ้โห มีแล้วครับ มีแล้วครับ โอ้โห มาตรฐานนี่เลยว่ามื้อนี้แหม เหยื่อเด็ด ขอบคุณหลายๆ ที่แนะนำเหยื่อครับ มันมีตัวหนึ่งบ่อยู่นี่ ขอบคุณหลายๆ มี หลังสุดท้ายครับ หลังที่เก้าครับ ใส่ไปนี่ ผมใส่ไปเก้าหลังครับ โอ้โห หลังนี้เป็นไง หนักบ่ โอ้ เบาๆ โอ้โห มันเบาๆ ตัวนี้ เข้าท่า เข้าท่าครับ เต็มอายะ โอ้โห หมานคักพี่น้องมื้อนี้ มันบ่ธรรมดาว่าจะเอาถุงมาเทใส่ก็คือสิบ่ได้เทแล้วล่ะ เอาไปเทอยู่บ้านเลยดีกว่าครับ เพราะว่าหยัง เพราะว่ามันถืกหลายครับ เพีย โอเคครับ ใส่เก้าหลังถืกห้าพี่น้อง บ่ถืกสี่ครับ ถือว่ามีน้ำหนัก โอ้โห เทเบิ่งครับ ทีละหลังแล้วเราจะไปเททีหนึ่งครับ อันนี้น่าจะ โอ้โห เบิ่งตัวปลาไหลครับ งามๆ เลยครับนี่ นี่สุดยอดครับ คักดี เบิ่งหลังนี่ครับ โอ้โห คักดีนะครับ หลังนี้เป็นจังได โอ้โห สุดยอดครับ ไปพี่น้องไปเบิ่งเทอยู่บ้านให้เบิ่งครับ ว่ามันสิโตงามขนาดใดครับ เหยื่อเด็ดใส่หมายเก่าครับ น้ำแห้งๆ ครับ บ่ธรรมดาครับพี่น้อง หมาน เดี๋ยวไปลุ้นอยู่บ้านครับ การเทปลาไหลครับ ไป ให้น้ำเทให้
ครับ
บั้งแรกเป็นไงจักโต เบิดแล้ว
เบิดแล้ว ได้สองโต
สองโต
บั้งที่สองนะครับ
บั้งที่สอง
บั้งที่สองได้สามตัวแล้วครับผม
สามตัว
ได้หยังล่ะน่ะ
ส่วนบั้งที่สาม
เอา
ตัวเดียว
ตัวเดียว
เออ ตัวเดียวกับตัวน้อยอะ
มันแสบปะ
เอาทุกอย่างเลย
พูดหอยซื้อต้นมะม่วง
สองตัว
สองตัว
เอาหัวไปลองล่าง
หมดไป
เหลืออีกสองบั้งครับ
โอ้ เหลือสองบั้งครับ มันหมานครับมื้อนี้
โอ้ บั้งนี้
มันนี่หลายติ
หนาเติบอยู่
แม่งทีเด็ด
อุ้ย ทำไมตัวใหญ่เนี่ย
ลุ้นบั้งสุดท้ายนะครับ ออกแล้ว ออกแล้ว
โอ้ย โอ้ย เออ
บั้งนี้มันเกิดไงอย่างนี้เลย
มีอีซ้อนก็ได้ ก็ได้
ไม่ หมาน ครับ ออกแล้ว
นี่หนูบ่ได้หลายที่
ขอบคุณทุกการรับชมครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันใหม่คลิปหน้า ลาไปแน่นะ
ใส่น้ำมันออกแล้ว
เออ เออ
มันมีน้ำมันออกแล้ว
โอ้ มันก็ดินแห้งหรือเปล่า